สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ เหลือเวลาไม่ถึงอาทิตย์กันแล้วสำหรับเมือง Sumeru patch สามจุดศูนย์ ช่วงนี้เนี่ยผู้พัฒนานะฮะเริ่มลงตัวอย่างในส่วนของ gameplay อย่าง Sumeru Adventure Journal หรือบันทึกการผจญภัยที่ได้พูดถึงปฏิกิริยาธาตุไม้และ gameplay ใหม่ๆ ที่เราจะได้พบเจอใน Sumeru โดยในคลิปนี้นะฮะแครอทเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงในส่วนของธาตุไม้ เพราะเคยทำคลิปไว้แล้ว แต่จะมาพูดถึง gameplay ต่างๆ ที่เราจะได้พบเจอขณะสำรวจพื้นที่ป่าฝนของ Sumeru ทั้ง puzzle กลไก ตัวช่วยในการสำรวจ อะไรยังไงเนี่ยแครอทสรุปไว้ให้แล้ว งั้นเราไปเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือ ไตรลักษณา Creatures หรือสิ่งมีชีวิต สาม สถานะ พื้นที่ป่าฝนของ Sumeru เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ มักมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสถานะของตนเอง ตามสภาพแวดล้อม หรือที่เรียกว่าไตรลักษณา คำนี้เนี่ยมาจากภาษาสันสกฤตนะฮะ ไตรคือ สาม ส่วนลักษณะก็คือแปลว่าลักษณะนั่นแหละ รวมกันเป็น สาม ลักษณะ หรือสถานะทั้ง สาม ของสิ่งมีชีวิตจำพวกนี้ อันได้แก่ normal state หรือสถานะปกติ activated state หรือสถานะตื่นตัว และ scorch state หรือสถานะไม่เกรียม สถานะปกติคือสถานะเป็นกลาง มีประสิทธิภาพระดับทั่วไป จะเป็นสถานะนี้ได้ต้องสัมผัสกับธาตุไม้ แต่หากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นสัมผัสกับธาตุไฟฟ้า จะทำให้กลายเป็นสถานะตื่นตัว ส่งผลให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เหมือนการโดนบัฟ และหากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นสัมผัสกับธาตุไฟ จะทำให้กลายเป็นสถานะไม่เกรียม ส่งผลให้มีประสิทธิภาพที่แย่ลง เหี่ยวเฉา ใช้งานไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เห็ดประหลาดที่พบได้ทั่วป่า มันมีผิวที่ยืดหยุ่นสูง เราจึงสามารถใช้มันในการกระโดดเด้งขึ้นที่สูงได้ หากอยู่ในสถานะตื่นตัว มันจะสามารถเด้งผู้เล่นให้สูงขึ้นได้อีก แต่หากอยู่ในสถานะไม่เกรียม มันจะเหี่ยว และไม่สามารถใช้งานได้เลย ไตรยานาซีส หรือเมล็ดพันธุ์สามสถานะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่พบได้ในป่า หากสัมผัสกับธาตุไม้ จะเป็นสถานะปกติ ส่งผลให้พวกมันเคลื่อนที่ไปมา หากสัมผัสกับธาตุไฟ จะเป็นสถานะไม่เกรียม ส่งผลให้พวกมันหยุดเคลื่อนไหว และหากสัมผัสกับธาตุไฟฟ้า จะเป็นสถานะตื่นตัว ส่งผลให้พวกมันปลดปล่อย True Sense Pulse หรือคลื่นจิตสำนึกเป็นวงกว้างรอบตัว เพื่อเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบริเวณนั้นให้ปรากฏ นอกจากนี้ยังมีเถาวัลย์ยักษ์ที่แข็งแรงมากจนเราสามารถแปะธาตุไม้เพื่อให้มันยกก้อนหินขึ้นได้ ใต้ก้อนหินอาจจะมีสมบัติก็ได้นะ และสุดท้ายคือ เห็ดพิษ มันจะปล่อยสปอร์พิษออกมารอบตัว ทำ damage ธาตุไม้ต่อทุกคนในบริเวณ มันอาจจะดูอันตราย แต่ผู้พัฒนาบอกว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ซึ่งจะใช้ยังไงก็ต้องไปลุ้นเอานะฮะ สิ่งต่อไปที่เราจะได้พบในป่าคือ Four Leaf Sigils และ Cluster Leaves of Cultivation หรือสัญลักษณ์ใบไม้สี่แฉก และกลุ่มใบไม้แห่งการปลูกฝัง มาดูกันที่สัญลักษณ์ใบไม้สี่แฉกกันก่อน มันคือวัตถุที่มีรูปร่างคล้ายดอกไม้สี่กลีบ เมื่อผู้ถือครองพลังธาตุหันหน้าเข้าหามันจะสามารถพุ่งไปหามันได้อย่างรวดเร็ว อีกอย่างหนึ่งที่มาคู่กันก็คือ กลุ่มใบไม้แห่งการปลูกฝัง ที่เมื่อสัมผัสกับธาตุไม้ มันจะสร้างสัญลักษณ์ใบไม้สี่แฉกตามตำแหน่งเฉพาะ สองสิ่งนี้นะฮะ จึงเป็นตัวช่วยในการข้ามหรือขึ้นที่สูงได้อีกวิธีหนึ่ง ต่อไปก็มาดูกันที่สิ่งที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อการสำรวจอันดับต้นๆเลยก็คือ ดอกไม้เพิ่มพลังกาย ระหว่างการสำรวจนะฮะ เราจะได้พบกับดอกไม้เพิ่มพลังกายกระจายอยู่ทั่วผืนป่า มันมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังกายแด่ผู้เล่นที่เข้าไปใกล้ ช่วยในการสำรวจได้มากเลย และสิ่งสุดท้ายนะฮะที่เราจะได้เจอในพื้นที่ป่าฝน นั่นก็คือ Dendrogranum Granum นะฮะเป็นสิ่งที่ทุกๆเมืองเนี่ยต้องมี เมืองไม้ก็เช่นกัน โดยของเมืองไม้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นตอไม้ และมีดอกไม้สีเขียวอยู่ข้างใน หากเราเก็บเจ้า Dendrogranum มา มันจะลอยอยู่รอบตัวเราสามดอก ความสามารถของมันก็คือ หากเราทำการโจมตีศัตรู Dendrogranum พวกนี้จะทำ damage ธาตุไม้ใส่ศัตรูแบบล็อกเป้าด้วย แต่มันจะทำ damage ได้แค่สามครั้งเท่านั้น ตามจำนวนดอกที่ลอยอยู่รอบตัว ในส่วนนี้นะฮะจะมีระบบเลเวลของ Dendrogranum ที่อัพได้ เหมือนต้นซากุระของอินาซึมะ หากอัพเลเวลแล้วอาจจะเพิ่มในส่วนของ damage ที่โจมตีศัตรู แต่แครอทคิดว่าน่าจะยังมีความสามารถอื่นอีก แต่ผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะอยากให้ผู้เล่นไปเรียนรู้กันเอง โอเคฮะ และนั่นคือข้อมูลทั้งหมดของคลิปนี้นะฮะ ส่วนตัวแครอทเนี่ยชอบนะกับกิมมิคที่พัฒนาใส่เข้ามาให้ผู้เล่นได้พบเจอขณะสำรวจพื้นที่ โดยเฉพาะดอกไม้ฟื้นฟูพลังกาย มันมีประโยชน์ในการสำรวจมาก โดยเฉพาะการปีนเขา และสิ่งที่ใส่มาพวกนี้ก็ยังคงอยู่ในธีมนครแห่งปัญญาได้เป็นอย่างดี จากระบบสิ่งมีชีวิตสามสถานะที่จะมีผลเรื่อง puzzle อย่างเจ้าเมล็ดพันธุ์นะฮะที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเคลื่อนที่ หยุด หรือเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ เป็น gameplay ใหม่ที่ไม่ซ้ำซาก อย่างที่บอกเลยฮะผู้พัฒนาเนี่ยเขาดูจัดเต็มและลงทุนกับ Sumeru มาก เห็นได้จากตัวอย่างโปรโมท Sumeru ก็ปาไปหลายคลิปแล้ว บันทึกการผจญภัยในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องอะไรใน Sumeru อีกไว้ติดตามกันด้วยนะ จะได้เป็นการเตรียมตัวสู่ Sumeru เนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย